สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Grand Opening ของบริษัทแซฟแปดแปดที่จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ วันนี้ต้องบอกว่าโห เป็นงาน สอง งานพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ งานแรกเป็นงาน Grand OPP นะครับของบริษัทแซฟแปดแปดครั้งแรกของปีนี้นะฮะ ต่อด้วยงานตอนเย็นนะฮะ เป็นงานปาร์ตี้ปีใหม่นะครับ ต้องบอกว่าแจกรถกันหนึ่งคันเลย จะเป็นรถอะไร เดี๋ยวไปรอติดตามชมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรยังไงบ้าง งาน Grand OPP นะครับของบริษัทแซฟแปดแปดนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมข้างในกันเลยครับ ไปเลย
สุดยอดปรบมือดังๆให้กับทั้งสองท่าน Black Diamond
ก็ผมนะครับนาราพัฒนาพิมพ์นะครับ กรรมการผู้จัดการนะครับบริษัทแซฟแปดแปดแปดจำกัดนะครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่งาน Grand OPP ปราจีนบุรีครับ ก็เนื่องในโอกาสวันนี้เป็นงาน Grand OPP นะครับ ผมก็ต้องแนะนำนะครับ รูปแบบของงาน Grand OPP นะครับแซฟแปดแปดแปดนะครับ ก่อตั้งมาปีนี้นะครับ เข้าสู่ปีที่แปดแล้ว นะครับ ก็ บริษัทของเรานะครับ ย่อมาจากอะไรครับ S ตัวที่หนึ่งนะครับ Success นะครับ ความสำเร็จนะครับ A A นะครับ Ambition นะครับ หรือ Ambition นะครับ ก็คือความทะเยอทะยานนะครับ P Passion นะครับ ความชอบหลงไหลคลั่งไคล้เหมือนที่ทุกๆท่านมาวันนี้นะครับ แล้วก็ P ตัวสุดท้ายนะครับ Passive Income อ่าครับง่ายๆเลยเงินทำงานให้เราเหมือนรับรายได้แบบเปิดน้ำก๊อกทิ้งไว้นะครับ ถ้าน้ำก๊อกที่บ้านเปิดทิ้งไว้เราต้องรีบไปปิด แต่ถ้าเกิดว่าน้ำก๊อกมันเป็นทองเป็นเงินเนี่ยเราต้องเปิดทิ้งไว้ถูกต้องไหมครับ อ่าแล้วก็มาพร้อมกับเลขมงคลแปดแปดแปด
สวัสดีครับ จริงๆถ้าพูดวันนี้นะครับเรื่องสินค้าแซฟเนี่ยว่าดียังไงเนี่ย ห้าทุ่มก็ยังไม่จบ เพราะว่ามันดีจริงๆแล้วมีหลายเคสมากเดี๋ยววันนี้ทุกท่านจะได้พบ แต่วันนี้นะครับผมจะย่อลงในหนึ่งชั่วโมง ตั้งใจฟังได้ไหมครับ ได้ไหม โอเคนะครับบริษัทแซฟแปดแปดแปดนะครับพูดพร้อมกันหน่อยครับ เปิดมานะครับเข้าสู่ปีนี้นะครับเป็นปีที่แปดนะครับนำโดยท่านประธานชานนท์คณินนะครับพัฒนพิมพ์และท่านประธานหญิงนะครับนิภาพัฒน์โรมรัตนพันธ์นะครับท่านเป็น มหาเศรษฐีนะครับที่มีแต่เป็นผู้ให้มาตลอดชีวิต วันนี้นะครับแซฟเข้าสู่ปีที่แปดหลายๆท่านอาจจะมองรู้สึกว่านานหรือไม่นาน นานหรือไม่นาน นานหรือไม่นานไม่สำคัญครับแต่สำคัญตรงที่ว่าจะทำให้ท่านเนี่ยมั่นมั่งคั่งเพราะบริษัทเรามั่นคงอย่างแน่นอนครับผมปรบมือให้กับแซฟหน่อยครับ
ท่านประธานบริษัทแซฟแปดแปดท่านชานนท์คณินพัฒนพิมพ์กรรมการบริหารท่านนาราพัฒนพิมพ์และผู้นำทุกระดับชั้นผมสยามเกตแก้วโพสกุลสวัสดีครับ อยากรวยไหม ถ้าอยากรวยต่อจากนี้ถ้าใครลุกเข้าห้องน้ำท่านจะไม่รวย เพราะเมื่อกี้สินค้าดีแล้ว ตั้งใจฟังแต่คุยกัน ปรากฏว่าแผนเขาบอกว่ารู้บริษัทรู้แผนได้เงินหมื่นเงินแสน แต่ถ้าไอ้รู้บริษัทรู้สินค้าได้เงินหมื่นเงินแสน ถ้ารู้แผนธุรกิจของบริษัทแซฟก็ได้เงินแสนเงินล้านเอาไม่เอา เอาไม่เอา ต่อจากนี้ถ้าใครคุยขอให้เป็นโรคซับจาง แต่ถ้าเกิดใครตั้งใจฟังก็ขอให้ท่านรวยเหลือล้นแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกระดับชั้นปรบมือให้ทุกท่านด้วย
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Grand OPP ของบริษัทแซแปดแปดแปดแล้วนะฮะก็ตอนนี้กำลังบรรยายกันอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างไปตามผมมาเลยมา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 
จบเข้าเป็นผมคุณแม่ผมอายุแปดสิบหก
ก็ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในงานแล้วนะฮะก็
เป็นตำแหน่ง Blue Diamond
พี่สยามเกตแก้วโพสกุลกำลังบรรยายแผนอยู่นะฮะ
นี่คือมรดกตกทอด และเมื่อท่านไม่อยู่แล้วทางบริษัทก็มีฟังก์ชันทีมผู้บริหารเห็นแล้ว
น่นะฮะ อ่า นี่นะครับ
การแสดงตนคือใบมรณบัตรชัดเจนแล้วก็นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของการทำธุรกิจดังนั้นแผนการตลาดของบริษัทมีสามข้อนะครับข้อที่หนึ่งเขาเรียกว่าโบนัสค่าแนะนำนะครับ
ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยนะครับไป ครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านประธานชานนท์คณินพัฒนพิมพ์นะครับที่มาร่วมนะครับ อ่านะครับก็มีมิส
ต่อมาครับข้อที่สองโบนัสค่าบริหารทีมและข้อที่สามโบนัส
แซแปดแปดแปดนะครับนี่นะครับ
ค่าบริหารองค์กรหรือสะสมครบห้าร้อยเป็นตำแหน่งบอลตำแหน่ง Diamond เป็นตำแหน่ง ห้าชั้นนะครับตาม generation เขาเรียกว่าห้า generation ของตำแหน่ง
ครับตอนนี้ก็บรรยากาศเริ่มไปแล้วนะครับคนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ
ข้อที่ของ ต่อมาครับข้อที่สาม เมื่อเราทำธุรกิจข้อที่สามอดีตที่เขาบอกคุณสยามเป็นแค่ข้อไหนจริง
เยอะเลยนะครับแต่ ก็ต้องบอกว่า เขารอกันไปงานตอนเย็นนะฮะงานปาร์ตี้
ผมเองก็เช่นกัน เคยแนะนำคนคนมาแล้วคนเข้าใจในธุรกิจ
นะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือเขามีแจกรถด้วยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันไป
คนนั้นเขาเรียกว่า follow ผลสุดท้าย
พร้อมร่วมทำธุรกิจกับเรานะครับ เรียกว่าผมช่วยแนะนำและช่วยให้ท่านรวย เป็นครั้งยิ่งใหญ่ได้นะครับถ้าเกิดว่าสมมติว่า ผมทำอสังหาลงทุนห้าสิบล้าน ผมจะไปชวนคุณมาทำธุรกิจกับผมห้าสิบล้านยากไหมครับ ทำธุรกิจเครือข่ายคุณลงทุน สองพันห้าร้อย บาทหรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คุณมีโอกาสได้ สิบล้านภายในหนึ่งปีดีไหมครับ
ของผมคนที่ไม่เคยคิดจะทำอะไรมากกว่าเล่นกีตาร์ตลอดชีวิตเลยใครเป็นแฟนยุค เก้าสิบ ขอดูมืออีกทีครับ
อดีตไม่ว่าเราจะเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกสิ่งที่สำคัญที่สุดพรุ่งนี้ต่างหากเราจะเลือกที่จะเป็นใครค่ะสวัสดีค่ะ อ่านหนังสือไทยไม่ออกพูดไทยไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะคะถึงแม้ว่าพูดไม่ชัดแบบนี้ก็หลักแสนบาทต่อเดือนนะคะ จากเรียกเสิร์ฟวันละร้อยแปดสิบบาททำให้น้องพิมพ์มีรายได้วันละหมื่นสองหมื่นบางวันได้ถึงหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทด้วยซ้ำค่ะ
น้องพิมได้เป็นผู้บริหารท่านประธานของเรานะคะด้วยความปลื้มปิติในขอบคุณน้องพิมของพวกเราด้วยนะคะค่ะ
ยอดเยี่ยมแรงขับเคลื่อนจากภายใน
สวัสดีครับ มหาเศรษฐีทุกทุกท่านครับ ใครตบมือดังขอให้ร่ำขอให้รวยครับผมครับผมไม่เล่นอาจารย์น้ำตาร่วงเลย มีใครบ้างท่านน้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงเมื่อกี้ มีนะ โอ้โหหลายคนเลยนะ เออแล้วก็ยืนแบบโอ้โหน้องเขาทำไมเล่านี้ได้เห็นภาพขนาดนี้นะครับ
เซซามิอยู่ทางซ้ายกระจายขาวอยู่ทางขวา มหัศจรรย์ธรรมชาติสร้างมา ช่วยทุกกีฬาแข็งแรง คนป่วยให้หาย ถ้าทรัพย์สินกายใจ คุณปันแสนแปดแปดแปด อาเซล่าดีเอาเวฟจี้ก็ดี คอฟฟี่โกยิ่งดีเบอร์รี่เอฟยิ่งดีใหญ่เลยเอาชาจามเบอรี่ยาสีฟันสบู่คาเวียร์ของที่ดีๆอย่างเนี้ยมันต้อง ช่วยทุกคนให้รวย ช่วยคนป่วยให้หาย เรื่องสุขภาพไว้ใจ ประธานแปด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  ช่วยทุกคนให้รวย ช่วยคนป่วยให้หาย เรื่องสุขภาพไว้ใจ ประธานแสนแปดแปดแปด ช่วยทุกคนให้รวย ช่วยคนป่วยให้หาย ทรัพย์สินกายใจ ประจำแสนแปดแปดแปด
ขอบคุณมากครับ กำลังสนุกเลยผมว่าเอาอีกสักรอบก็น่าจะดีนะ ครับก็ขอสวัสดีดวงใจที่รักแซ่แปดแปดทุกๆดวงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เราเจอกันถือว่ามีวาสนาต่อกันนะครับ แซ่แปดแปดเปิดมาเนี่ยเพื่อช่วยทุกคนให้รวย ช่วยคนป่วยให้หายช่วยคนที่ตายจากธุรกิจอื่นให้ฟื้นที่นี่ ด้วยแผนธุรกิจที่ง่ายไม่ซับซ้อนและเรามีระบบการจ่ายเงินที่สร้างรายได้ให้สมาชิกอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเราจะเติบโตอย่างมั่นคงและขยาย เอ อี ซี เรามั่นใจในแผนธุรกิจที่ดีและมั่นใจในคุณภาพของสินค้าที่เราได้ผ่านการคัดสรรมาอย่างดีเยี่ยมนักธุรกิจทุกท่าน ต้องมั่นใจที่จะร่วมเติบโตไปกับบริษัทที่มีความพร้อมและมั่นคงมาร่วมแบ่งปันซึ่งกันและกันอันนี้คือนโยบายหลักของบริษัทแซ่แปดแปดแปดครับยกมือซ้าย อยากรวยมากยกมือขวาอีกมือหนึ่งโอเคยกมือซ้ายมือขวายกไว้ คนที่ไม่ได้ยกแสดงว่าอัมพาตเริ่มกินแล้วนะครับเริ่มจะกินค้างไว้มันจะได้รวยมากนะครับยกไว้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 แสดงว่าหูท่านอย่างนี้ยกไว้ยังไม่ให้วางนะยกไว้นะมันเป็นการออกกำลังกายได้ง่ายนะพวกเราที่เอามือลงครับ มันที่เป็นหมอบอกมึงจะอยู่ทำไมมึงตายแล้วเรื่องของเราถูกไหมครับก็เหมือนชีวิตเราครับจริงไหมครับที่ผมพูดถูกไหมครับ อีกครั้งนึงนะใครมีโทรศัพท์มือถือไหมครับ มันสำคัญมากตบมือให้อภิมหาเศรษฐีโลกเลย เพราะอะไร สามแสนวันละหมื่นเองยกข้างไหมสามแสนไปเอาเดือนละสามแสนนะ ห้าแสนยกมืออีกข้างหนึ่งให้ยกสองมือละห้าแสนคราวนี้ผมเองในฐานะประธานบริษัทแซ่แปดแปดจะยืนเคียงข้างและเป็นขวัญกำลังใจให้ทุกท่านเป็นเศรษฐีในเร็ววันนี้ครับ คือปีนี้ผมจะสร้างหนึ่งล้านรหัสที่บริษัทแซ่แปดแปดครับ
ยืนหนึ่งไม่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทุกคน ต้องเจอกับวันที่ยากแต่ใจเชื่อมั่นว่าไปถึง ที่จริง ไม่มีอะไรมาขวางถ้าหัวใจเธอมันเข้มพอ ถึงเวลาที่ต้องพิสูจน์ ให้โลกจดจำตัวฉันเอง แสงขึ้นยืนหนึ่ง ท้อก็ไม่ยอมถอย ไม่ว่า ปลายขอบฟ้าหรือยอดดอยไม่เกินหัวใจนักสู้ หัวใจ สิ่งเดียวที่ทำให้คน แตกต่างไปตามท่าแท้ของใจ แล้วเธอ มีใจที่เข้มแค่ไหน ถ้าคิดจะสู้ไปเพื่อตามฝัน ถึง เวลา ที่ต้องพิสูจน์ให้โลกจดจำว่าฉันเอง แสงขึ้นยืนหนึ่ง ท้อก็ไม่ยอมถอ ไม่ว่า ปลายขอบฟ้าหรือยอดดอยไม่เกินหัวใจ นักสู้ ไม่ว่า ปลายขอบฟ้าหรือยอดดอยไม่เกินหัวใจนักสู้ มันคือหัวใจนักสู้
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่งานปีใหม่นะครับปาร์ตี้ของบริษัทแซมแปดแปดแปดนะครับโดยวันนี้เจ้าภาพก็คือคราวปริญญา รุ่งเจริญทองนะฮะก็ถือว่าวันนี้นะครับคนโหต้องดูโต๊ะดูบรรยากาศกันนะครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์มีไฮไลท์อะไรนะครับไปดูกันเลยไป ครับตอนนี้ผมอยู่ที่งานปาร์ตี้ปีใหม่ของแซฟแปดแปดแปดนะครับ วันนี้เจ้าภาพท่านปริญญาคราวปริญญารุ่งเจริญทองนะครับบรรยากาศตอนนี้ต้องบอกว่าคนเริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับจะสนุกสนานขนาดไหน ไปดูกัน
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ขอบคุณสมาชิก และแขกที่มีเกียรติทุกท่านที่เข้ามาในงานวันนี้นะครับ ก็ด้วยความ ยินดีและขอบคุณทุกท่านนะครับก็ฝาก ไว้ในใจนะครับว่าบริษัทแซฟแปดแปดแปด ช่วยทำให้ คนป่วยหายคนจนรวยคนรวยอยู่แล้วขอให้รวยมากยิ่งขึ้นนะครับ
วันนี้ท่านคุณหมอปริญญานะครับบอกว่ามีร้อยรางวัลนะครับ ถ้าจะจับกันจริงๆเนี่ยนะครับคงจะจับกัน แป๊บเดียวก็หมดนะ
ใช่ค่ะ
เพราะมันเป็นรางวัลใหญ่ทั้งนั้นไง
วันนี้ผมมาในนามของบริษัทแซฟแปดแปดแปดซึ่งคุณหมอปริญญาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้นำของแซฟแปดแปดแปดของเรานะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่างานนี้คนจะเยอะขนาดนี้ครับคุณพีท
โอ้โหนี่เต็มแล้วครับพี่กบครับแป๊บเดียวเอง
ก็ตอนแรกนะครับก็เราไปจัดงานกลางวันนะครับที่ที่เดอะการ์เด้น
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับพอมาถึงตรงข้ามก็มาตรงนี้เขาก็บอกว่าเดี๋ยวไปบ้านงาน
เดี๋ยวไปบ้านงาน
ไปบ้านงานผมก็นึกว่าเออเดี๋ยวเข้ามาบ้านงานก็จะมีคนนั่งทานข้าวอยู่สักประมาณห้าสิบคนโอ้โหเยอะมาก
ครับผม
ครับคืนนี้ก็เลยจริงๆผมอยากบอกว่าไม่ได้เตรียมดนตรีมาธรรมดาเนี่ยพี่จะเล่นกับวง
อ๋อครับผม
แต่ว่าไหนๆก็มาแล้ว
ครับ
จะไม่ร้องเพลงอะไรอยู่ลันนันใช่ไหมครับ
ก็ไม่ได้ นะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ขอสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะ
อย่างตัวฉัน ใครจะมาสนใจ เรา จะฝ่าฟัน เรารู้เรา มีกันและกัน
ขอให้คุณปริญญาอยู่ในหัวใจของทุกคนอยู่ในหัวใจของ เอ็ม ดี บริษัทเขาเป็นคนดีมีคุณภาพพวกเราเห็นตรงกันไหมปรบมือให้เขาหน่อยอ่า
ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่